Aloha ค่ะเพื่อนๆ แล้ววันนี้เพลงหน่วงที่เพื่อนๆรอคอยก็มาถึงแล้วนะคะ pattern ในการเล่นเพลงหน่วงเนี่ยนะคะ ถ้าปกติเราจะเล่นแบบลงลงขึ้นขึ้นลงกันใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะเรามี pattern แบบใหม่ๆมานำเสนอ มั่นใจว่าเพื่อนๆน่าจะชอบนะคะ วันนี้จะใช้2 pattern หลักๆนะคะ นั่นก็คือ pattern แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองจับคอร์ด C major 7 ไว้ก่อนนะคะ แล้วเล่นแบบนี้ลองดูนะคะ ลงขึ้นชั้งขึ้นลงค่ะ ลงขึ้นชั้งขึ้นลงแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะเปลี่ยนคอร์ดค่ะ คอร์ดที่ 2 ที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือคอร์ด B minor 7 ท่ามันเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบเดิมค่ะ ลงขึ้นชั้งขึ้นลงนะคะ พอเล่นต่อกันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลงขึ้นชั้งขึ้นลง ลงขึ้นชั้งขึ้นลงเปลี่ยนลงขึ้นชั้งขึ้นลงเปลี่ยน แบบนี้นะคะ นี่ก็คือท่อนร้องนะคะ ทุกๆ ครั้งที่เธอนั้นส่งรอยยิ้มเข้ามาทักทายนั่นเลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกคอร์ดหนึ่งก็คือคอร์ด A minor 7 นะคะ ที่จะมาแจมด้วยนะคะ ในส่วนของท่อนร้องท่อนแรกๆนะคะ A minor 7 จะมาตอนไหนนะคะ A minor 7 ก็จะเป็น pattern เฉพาะของเขาเลยนะคะซึ่งเราจะใช้เป็น pattern นี้นะคะ ลงขึ้นชั้งขึ้นลงขึ้น ขึ้นลงชั้งขึ้นลง นะคะ ลงขึ้นชั้งขึ้นลงขึ้น ขึ้นลงชั้งขึ้นลง นี่คือ pattern ของ A minor 7 ก็คือปล่อยหมดเลยนะคะ คอร์ดไม่จับอะไรเลย เอานิ้วโป้งประคองไว้ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวลองเล่นดูนะคะ ถ้าเป็น pattern แรกก่อนนะคะ ทุกครั้งที่เธอนั้นส่งรอยยิ้มเข้ามาทักทาย ทุกๆครั้งที่เธอนั้นส่งสายตาเข้ามาหากันนะคะ ต่อมาค่ะทำให้ฉันนั้นแทบจะขึ้นสวรรค์นี่แหละค่ะ ที่จะมี A minor 7 เข้ามาแจมด้วยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทำให้ฉันนั้นแทบจะขึ้นสวรรค์ทั้งที่เห็นเธออยู่ตรงนั้น นะคะพอปล่อยหมดเลยแล้วก็ ลงขึ้นชั้งขึ้นลงขึ้นขึ้นลงชั้งขึ้นลงแบบนี้นะคะเดี๋ยวลองต่อเลยค่ะนะคะ ท่อนต่อมาเลยค่ะ เล่นแบบนี้ pattern เดิมเลยนะคะ ทุกครั้งที่เธอนั้นส่งเสียงและทุกข้อความ ทุกครั้งที่เธอนั้นคอยเฝ้าถามและเป็นห่วงฉันทำให้ฉันนั้นแทบจะดิ้นดิ้นตายอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวมาทวน A minor 7 อีกทีหนึ่งเผื่อเพื่อนๆบางคนไม่ทันนะคะ ก็จะเป็น ลงขึ้นชั้งขึ้นลงขึ้น ขึ้นลงชังขึ้นลง แบบนี้นะคะนี่เราก็ได้แล้วมาถึงท่อนแต่ติดที่ฉันนั้นไม่ใช่เพียงคนเดียวที่ได้รับท่าทีที่แสนดีเหล่านั้นเล่นยังไงนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ติดที่ฉัน นั้นไม่ pattern เดิมใช่เธอคนเดียวขึ้นลงขึ้นขึ้นลงชังขึ้นลงรับ ท่าทีที่แสนดีมีคอร์ด F มาแล้ว นะคะก็จะเป็นคอร์ด F แล้วก็คอร์ด D sus 4ค่ะจะมีอย่างที่บอกคือนิ้วก้อยเบี่ยงมานะคะ จากที่เคยอยู่ช่อง2มาอยู่ช่อง3ซักเท่านั้นเองนะคะก็จะเป็น D sus 4นะคะแบบนี้เราก็จะได้ท่อนนี้แล้วนะคะเวลา pattern ในการเล่น F ก็ทำเหมือนกับ A minor 7 เลยค่ะรอบหนึ่ง D sus 4ก็ทำเหมือนกับ A minor 7 เลยรอบหนึ่งนะคะ ที่ได้รับท่าทีที่แสนดีเหล่านั้น ความรักเราก็จะเข้าท่อนที่เป็นท่อนฮุกนะคะเท่านั้นเองค่ะนะคะท่อนฮุกก็เล่นเหมือนเดิมเลยค่ะจะมีคอร์ดเป็นคอร์ดชุดเดิมนะคะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะนะคะเดี๋ยวเรามาลองเล่นท่อนฮุกดู1 2 3มันจึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรัก ที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน จึงเป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัดเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆสักวัน มีแค่ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลางข้างในใจของฉันเพียง คนเดียวมีคอร์ด G มารับด้วย คราวนี้ก็เข้าอีกท่อนหนึ่งนะคะทุกๆครั้งที่มือของเรานั้นได้สัมผัสนั้นอย่างนั้นเลยค่ะเหมือนกับท่อนแรกที่เราเล่นเลยนะคะทีนี้มาถึงท่อนที่เป็นท่อน ที่เรียกว่าท่อนเปลี่ยนบ้างนะคะที่มี B flat นะคะคอร์ด B flat จะแบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะทาบหมดเลยก็ได้ นะคะใครไม่ทันไปลองดูตารางคอร์ดนะคะในเน็ตดูนะ คอร์ด C ค่ะนะคะแล้วก็กลับมา B flat อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นคอร์ด C แล้วก็เป็นคอร์ด D dog จบลงด้วยดีค่ะนี่นะคะเป็นการอวยพรนะคะว่าเราต้องจบลงด้วยดีทีนี้เวลาดีดยังไงนะคะก็จะเป็น pattern เดียวกับ A minor 7เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะก็จะเป็น ฉันไม่รู้1 2 3 4ฉันไม่รู้ระหว่างเรานั้นคืออะไร และไม่รู้ต้องเป็นอย่าง นี้ ไปอีกนานแค่ไหน นะคะแล้วก็จะย้อนกลับท่อนแรกนะคะเท่านั้นเองค่ะก็ย้อนกันไปนะคะท่อนฮุกของเรามันจึงเป็นความรักอะไรก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็สุดท้ายเราก็จะมาจบด้วย ท่อนอึดอัดในใจของตัวฉันเพียงผู้เดียวแค่คนเดียวนะคะ อึดอัดในใจของตัวฉันเพียงผู้เดียว นะคะ แค่ E minor คน E minor เดียว อันนี้จะเล่นแบบกรีดลงเลยก็ได้นะคะถ้ายังไงก็ลองดูประกอบกับตัวคลิปที่เป็นตัวคลิปเล่นกันแล้วกันนะคะน่าจะสร้างความสนุกได้ไม่มากก็น้อยสำหรับเพลงหน่วงใน pattern ง่ายๆ2 pattern นะคะที่ให้เพื่อนๆได้มาลองเรียนรู้กันใหม่เพิ่มเติมเพื่อความสนุกในการเล่นและมีสีสันมากขึ้นกับเจ้าอูคูเลเล่ตัวเก่งของเพื่อนๆ ทุกครั้งที่เธอนั้นส่งรอยยิ้มเข้ามาทักทายทุกครั้งที่เธอนั้นส่งสายตาเข้ามาหากันทำให้ฉันแทบจะขึ้นสวรรค์ทั้งที่ยังยืนอยู่ตรงนั้น ทุกครั้งที่เธอนั้นคอยส่งเสียงและทุกข้อความทุกครั้งที่เธอนั้นคอยเฝ้าถามและเป็นห่วงฉันทำให้ฉันนั้นแทบจะดิ้นตายอยู่ตรงนั้น แต่ติดที่ฉันนั้นไม่ใช่เพียงคนเดียว ที่ได้รับท่าทีที่แสนดีเหล่านั้น มันจึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน จึงเป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัดและเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆสักวัน มีแค่ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลางข้างในใจของฉันเพียง คนเดียว ทุกๆครั้งที่นิ้วของเรานั้นได้มาสัมผัสทุกครั้งที่เธอนั้นบอกความลับให้ฉันฟังรู้ไหมว่าหัวใจของฉันนั้นแทบละลายอยู่ตรงนั้น แต่ติดที่ฉันนั้นไม่ใช่เพียงคนเดียว ที่ได้รั ท่าทีที่แสนดีเหล่านั้น มันจึงเป็นรักที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน จะเป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัดและเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆสักวัน มีแค่ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลางข้างในใจของฉันเพียงผู้เดียว ฉันไม่รู้ระหว่างเรานั้นคืออะไร และไม่รู้ต้องเป็นอย่างนี้ ไปอีกนานแค่ไหน และเราก็ซ้ำท่อนเดิมนะคะเพื่อนๆ เท่านั้นเองไม่ยากเห็นไหมบอกแล้วว่าเพลงหน่วงเนี่ยใครๆก็น่าจะเล่นได้นะคะ